นะครับนี่คือการอ่า
โอ้
ลงลิลงลิหรือว่าลงต้นครับนี่ครับ นะครับ อันนั้นคือประธานสภาพนะครับเลยมองเห็นไกลนะครับผมไม่ซูมเข้าใกล้เพราะว่าแกไม่อยากให้รู้ว่าแกชื่อวิเชียรรอดเกิดแกไม่อยากให้รู้ชื่อไงแต่แกทำอันนี้เห็นไหม พวกเราต้องอย่างนี้เหรอนี่นี่ยามยามยามต้อนยามต้อนครับยามตอนยามตอนครับนี่โอเค นะครับเดี๋ยวหัวหน้าตีกำลังทำอยู่ครับ นี่ผมไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับตอนนี้ เออ ได้เท่าไรก็ไม่รู้นะครับโอ้โห ยิงงางงขึ้นมานะครับตรงนี้ ไลฟ์สดอยู่นะครับไลฟ์สดอยู่นะครับตรงนี้อ่าผมผมไม่สอบไปถึงหัวหน้าตีเอาอยู่ถึงประธานวิเชียรนะครับยังทำอะไรอยู่เลยในสวนเนี่ยเห็นหมดเห็นหมดควบคุมไปหมดนะครับดีครับ พี่ยงยุทธแม่นเภาก็มองดูอยู่แล้วก็พี่ชาลีลอยสูงมองดูอยู่นะครับตอนนี้อ่าโอเคขอบคุณครับเออ โอ้โหสุดยอดนะครับนี่ครับดีนะครับ เราไม่กลัวเรื่องโควิดนะครับ โอ้โหนี่สุดยอดนะครับนี่สุดยอดนะครับนี่ โอ้โห เนี่ย
มาที่ไหนมัน
เอาลงไปเขา ดีครับสุดยอดเลยครับดี เดี๋ยวผมจะเลือกไปนี่ไปอุอุแล้วครับดิ
ไปเก็บเลยเขาเก็บเลย เขาไปเก็บเลย เข้าบ้านเลย
โอเคนะครับนี่ครับผมขอบคุณมากครับผม